โอ้แม่นนะพี่น้องมาในคนนะครับอันนี้ป่น ปลาเข็ง ป่นปลาเข็ง อันนี้ผักกาดดอง ตามด้วยผักเลยครับไล่ผักก่อน ลวกบักบวบเนี่ยนี่แหละครับพี่น้องลวกบักบวบ ยอดบักม่วงใบบักตูม ครับบักแตงแน่ครับกับว่าดีที่ในเท่ามาสวัสดีครับมาบัดนี้ครับ ป้าดครับอันนี้อัน
แค่ปลาเข็ง
นี่ยังก็
แจ่วปลาเข็ง
แก้วปลาเข็งเราใส่ครับสูตรใส่
การ
สูตรบึงกาฬที่เราเลยพี่น้องสูตรบึงกาฬมาเด้อ มาพี่น้องสู่ผู้สู่คนมากินน้ำกันบัด ครับข้าวเหนียวคนนะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ แซ่บใช่ปะ เนาะ กินกับดอกม่วงพี่น้อง ดอกม่วง ม่วงน้ำใหม่
ฝาบ่
สมดี มันฝาดเลย ผักกาดดองรสชาติ
ฝากกดติดตามด้วยครับผม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง
เขาตามร่างเราพี่น้อง
กดกิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยครับผม
วันนี้เขากินกับข้าวต้มนะเขาเนาะกินกับข้าวต้ม
อ๋อกดถูกใจด้วยครับผม
แต่ว่าเขากินแบบสี่กับป่น มันก็ได้รสชาติอีกรสชาติหนึ่ง สะอาดความครับเพราะว่ามันอยู่ในถุง ไม่ต้องย่านพี่น้อง ครับ ใบบักตุ้ม ใบบักตุ้มกับหัวสวนนี่แหละ จะมักผักกระโดดเนี่ยจะดอกเนาะ ปลาเข็งตัวนึงกินได้สองครับ โอ้ยมันสอง
สองตัว ตัวหนึ่งปิ่ง
กินมาเบิดบ้านนี่ มาครับมา เกลือปลาเข็ง เก็บหน่อยม่วงวัน ไม่ม่วงวัน เข้ากันเท่า
มันมาปลาเค็ง
ป่าให้มันพี่น้องงามนี่พี่น้อง ผักดองกับพริกครับ ได้ครับ
หอมแดงเบิด
มันมีใช้หอมแดงครับ โอ้มันเจียวปลาเค็งพี่น้องปลาเค็งไง มันจะเนื้อเนาะ
เหลือแต่เนื้อมันเนาะ ก็เหลือแต่เนื้อมันเนาะไปเดี๋ยวกลางมันไงเนาะ
ครับเข้าใจอยู่ เบิกตุ่ม มันเข่านะพี่น้อง หอมใบบักตูมกับเจียวบักเขียนเข่ากันนี่ดี สุดยอด ด้วยครับข้าวแซ่บแซ่บ
แม่สอน
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์จักหน่อยได้ไหมยัง
ฝากไว้นะจ้า
ครับกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ให้ยายบึงบึงกันแน่
ผักกระโดดหมูสับแซ่บ
โอ้เจ้าปลาเค็งแซ่บพี่น้องเราเฮ็ดกินมึงเด้อพี่น้องตำคือป่นนี่แต่ว่าบ่แม่นป่นเด้อ
ให้น้ำนิดนึงน้ำตุ้มนิดนึง
คล้ายๆลาบ สั่ง
เลือกบ่เบิด
โอ้โห ใบมะม่วงก็ใบมะม่วงสิครับหันว่าอะไรกับขม แก้ก็ฝาด กินพอดีพอดี เปรี้ยวๆ แล้วมันเสียงแต่น้อยดิ
ลีลาเนาะ กินอันนี้กับแซ่บ กินอันนี้น้ำแซ่บ
ใส่ผักกาดดองน้ำ คือมันแซ่บถึงนะ
ใช้รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆกับแจ่ว
พี่น้องลองซื้อมากินเบิ้ง ส่วนผักยังกว่าเท่ายี่ห้อยังกว่า
รสชาติ ผักกระดอ
โลซาครับไม่ต้องไปซื้อในตลาดน้ำตลาดขี้เดียดครับจังงูจังมังสาบจังยัง อันนี้เขาใส่ถุงให้ไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว โลซาเนี่ยครับเนี่ยอยู่น้ำเซเว่นแม่นบ่
รสจัด
โลตัสเนี่ยบ่แม่นตัวเฮาซื้ออยู่เซเว่นแม่น
มินิมาร์ทมินิมาร์ท
มินิมาร์ทเนี่ยครับเนี่ย
โอ้ลืมจำใคร
ไม่เจ้าไปเห็น ครับ อืม สุด
อิ่มละ
อิ่มแล้ว โอ้ยขอจะทางไกลเนี่ย
หาใคร ใคร
แบบพริกครับพริกดิบเขาดองพริกดิบแซมครับ มาพี่น้องมา ต้องไปซื้ออาหารไก่
ไป
จนเขาไปซื้อครับก็จะเหนื่อยไป
ไปขี่มอไซค์ไปดอก เดี๋ยวขี่มอไซค์ไปดอก
ตรงนั้นซื้อใช่ไม่ได้เลย
ไปถ่ายรถเลย
ถือไทยรถไปพี่น้อง บอกครับรถไปเอาหัวอาหารไก่ แต่จะรถไม่กิน เดี๋ยวกินหน่อยใช่
หน่อยในกินบางรายแต่ ลืมกินไข่ต้มสดไข่ต้ม
เฮ้ย ใช่ปลาบ้าง
ใช่แล้วนิดนึง
ไข่ลวกพี่น้อง โอ้ แซ่บตัวนี้เท้า เอาจะคำดู
ยิ้มกินน้ำแล้ว
ครับ มันเข้ากันพี่น้อง ไข่เนี่ย กับแก้วปลาเข็ง ปลาเข็งกับมันบัดนี้พี่น้องเอ้ย กับไข่ลวกยางบักตูมบัดนี้ เบิดเถอะปะทั้งแซ่บเนี่ย ใบกระโดนเก็บเอาอยู่น้ำ บ้านนี่แหละ บ่ฝาดได้ไหมน้อง เขาจะไปเอาใบอ่อนผัก กระโดนผมบ่ฝาดเด้ แซ่บแซ่บผักหอมผัก เบ้อ
กินกับป่นพอดีเนาะ กินกับป่นก็พอดีแซ่บเนาะ
มันเข้ากันเนาะ
การบอกไปเก็บไปที่แรกบ่เก็บ
เข้ากันครับลองซองเลยพี่น้อง ไป ปันจูงแขนผู้สาวเขาป้าปะ ไข่ลวกสองหน่วย ฝากกดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะเป็นกำลังใจกัน เบิ่งเพื่อความบันเทิงเด้ออย่าไปเบิ่งจริงจังนี่ยังก็มันกับชีวิต การกินข้าวนี่ดูเพื่อความบันเทิง เมื่อก็พี่น้องว่าคือหิวข้าวเห็นเนาะสวย เนาะ ไปมาผักดองสิเบิดพี่น้อง ใช่ถุงนี่
สอง
สองถุงพี่น้อง
มื้อคืนนี้ก็กินถุงหนึ่ง
มันแซ่บนะครับเขาซื้อมาหลายถุงไหม
เหลืออยู่สอง ซื้อมาห้าถุง ซื้อมาห้าถุง
พี่น้องแนะนำ เนี่ย เพราะว่าผมบ่อยากแนะนำให้ไปซื้อที่ตลาดผักเขียวปีเนี่ยผักดองเนี่ย แม่มันจะเอายังย่างเขาในตลาดยังตลาดน้ำแดงเนี่ย กินบ่ได้เลย บอกตรงเลย แม่นรับบ่ได้ดิ โอ้เฮียเริ่มเดินแล้วดิ ซื้อปลากระป๋องโรเสือนสมพักโรซาพักโรซาเนี่ย เขาเป็นถุงฟิตให้พร้อมเขาใส่ตู้เย็นไว้กินได้หลายมื้อ ไม่ว่าจะเป็นกินข้าวต้ม ข้าวสวย ปลาน้อยปลาชิ้นทั้งทอดกรอบ ยำ ผักดองกินเบิด น้ำลายกระต้มเขาขาย ก็ ขอขอบคุณคนที่เขามารับชมเขามาเบิ่ง แล้วคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจกันทำคลิป บ่มีอย่างไรหรอกครับ ขอทำนี่ละ ตามด้วยสมพัก ขอนิดๆหน่อยๆเท่านั้นละ ผู้จอบโฮก็จะโฮเด้อพี่น้องเอ้ย แห่งที่เฮ็ดใส่เด้อ ได้แต่แค่มาจอบเบิ่งกันละ จอบลงไปพวกมึง ไปละไปเอาให้มันลาพี่และน้องครับสวัสดีครับ